กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนจ้ากลับมาส่องสาวพิม พาเพลินคนเก่าคนเดิมพี่น้องเมื่อนี้บ่มีหยังหลายพาพี่พาน้องมาเบิ่งไฮ่นาพี่น้องเอ้ยนี่ทางลาวเพิ่นสิเริ่มสิเกี่ยวแล้วพี่น้องนี่เพิ่นลงเข้าดอแม่นบ่พี่น้องงวงเข้าพี่น้องงามงามเข้าหน้าข่อยเองเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะเอาบรรยากาศมาพากพี่พากน้องพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่อนซ้อนหลายข่อยเข้ายังมาเคี่ยวอันเม็ดเข้าเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแดงใจวายล่ะหน้าบางทุ่งเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเด้หน้าเฮาคือยังพละเกี่ยวพี่น้องมันเป็นคันเข้าเม็ดขาวๆไหมพี่น้องนี่แหละจ้ะโอ้ยเห็นบ่นี่ข้าวอ่อนง่วงเข้าพี่น้องง่วงใหญ่ๆซะพี่น้องเอ้ยนี่น่ะนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่แต่พ่อบ่อยู่พี่น้องเฮ็ดนาก็ได้ตามมีตามเกิดพี่น้องงัวกินแน่ควายกินแน่พี่น้องข้าวรอดตายพี่น้องปานนั้นก็งามเสยพี่น้องเอ้ยจังซี่ล่ะอยู่เรือนก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านข่อยก็ได้ถามว่าบรรยากาศดีบ่ดีพี่น้องข่อยจิหล่อข่อยจิหล่อก็หลายหลายพี่น้องมาเบิ่งแม่ข่อยเรากำลังสิเฮ็ดหม้องไว้กองข้าวอืมพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่อันนี้ก็ได้เว้าก็บ่ได้รู้เรื่องเลยพี่น้องเว้าก็เว้ายากเพิ่นเพิ่นคุมเฮ็ดพี่น้องเพิ่นไม้เพิ่นก็คมมาดอกพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหาไม้เพิ่นน่ะยืนก็สิหักแอะหักแอนพุ่นน่ะอันนี้ให้ตะกร้าพี่น้องเอ้ยงามเสยพี่น้องเอ้ยน้ำก็บ่เคยเป่งเข้าจักเทื่อปานนั้นงามเสยพี่น้องบ่มีผู้ใดมาใส่ใจนำนะเฮ็ดแล้วถิ้มไว้ซื่อๆก็เป็นตาพุ่นน่ะยังบ่แล้วบ่ทั่วกุมหักเอ้าเบิ่งไม้เพิ่นก็ได้หักเอาก็ได้บ่ต้องพันให้มันยากพุ่นมันสิล่มข่อยว่ามันสิล่มถ้าเบิ่งเด้อไม้มันดุเบิดล่ะไม้ตั้งแต่สมัยผัวเพิ่นหาไว้พุ่นน่ะผัวเพิ่นจะว่าตายไปได้เจ็ดแปดเดือนแล้วพี่น้องพุ่นโพดแต่ได้แม่ข่อยนะว่ายากคือหยังนี่พี่น้องยากกว่าเด็กน้อยอีกเออเว้านำผู้เฒ่านี่พุ่นน่ะถ้าเบิ่งบัดนี้เพิ่นเอาข้าวมาใส่เพิ่นไปเหยียบกองข้าวบัดนี้ราคาเพิ่นสิหักข่อยว่าเออหนักเต็กแขนจ่องแล้วยังบ่พออีกบัดนี้สิมาขาจ่องอีกอย่าเด้ข่อยเด้เมื่อยเนาะเว้านำผู้เฒ่านี่โอ้ยเพิ่นภาษาส่ำนี้เพิ่นว่าเพิ่นทำท่าเอาผ้าพันอีเด้โอ้ยบ่พันก็ได้ดอกน้องข่อยว่าหักเปาะว่าหัวข่อยก็ได้เขาถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง <laughs> หัวขวัญแม่เจ้าของพี่น้องนี่ละบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยลมเย็นวีวีพี่น้องเอ้ยลมเย็นวีวีมาแล้วเด้ทางลาวนะอืมบ่คือทางไทยเด้ทางไทยเฮายังร้อนอยู่เนาะทางนั้นลมเย็นวีวีเด้อพี่น้องคักแน่อืมเอาซักไปซักไม้ซักลงไปเจ้าเฮ็ดไปเจ้าเอาสู้ๆแม่ใหญ่สู้เขาสู้เขาว่ะเออตั้งแต่บุญส่งเฮือมานี่เฮากินเบียร์ไปหลายแล้วช่วงนี้เฮาต้องเริ่มเริ่มเฮ็ดเตรียมและสถานที่ไว้เด้สิเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะพี่น้องเอ้าเฮ็ดแบกมาไม้แต่สมัยผัวจะตัดไว้พุ่นละยายแบกมาแบกมาเพิ่นแล้วเพิ่นใส่ลูกสาวเพิ่นห้าคนบาดใส่เฮ็ดนั่น